สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ยังอยู่ในหน้า short note ฝั่งซ้ายมือนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่อง ประวัติผู้แต่งไปใช่ไหมคะว่าเป็นนายนรินทร์ทิเบศเป็นคนแต่งเนาะทีนี้วันนี้เราจะมาขึ้นลักษณะคำประพันธ์ของนิราศนรินทร์คำโคลงนะคะ นิราศนรินทร์คำโคลงเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมว่าประเพณีการแต่งนิราศไม่ใช่ประเพณีการแต่งนิราศเขาเรียกว่าอะไรนะ ลักษณะคำประพันธ์ในการแต่งนิราศอะค่ะก็ ตอนที่เราเรียนลักษณะของนิราศก็จะมีโคลง เดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้นะคะ โคลง ฉัน กาบ กลอน กับห่อโคลง แต่จะไม่ค่อยมีร่ายใช่ไหมคะร่ายเนี่ยจะไม่ค่อยมีซีนใน วรรณคดีประเภทนิราศสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามีบทบาทไหมมีบทบาทนะคะนักเรียนอย่างเช่นนิราศนรินทร์เนี่ยเปิดด้วยร่ายสุภาพ1บทนะคะแล้วก็ตามด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวน143บทใช่ไหมคะตัวร่ายเนี่ยถึงเขาจะไม่ค่อยนิยมเอามาแต่ง เพราะว่าตัวร่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะแต่งในวรรณคดีที่เป็นพิธีกรรมประเพณีบทสวดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่า ร่ายเนี่ยถามว่ามีบทบาทในนิราศไหมมีนะคะ มีนะตัวร่ายมีบทบาทในนิราศนะคะอย่างร่ายสุภาพในเรื่องนิราศนรินทร์เนี่ยจะใช้เป็นบทอะไรใช้เป็นบทเปิดนะคะ เป็นบทเปิด เป็นบทเปิดนะคะในนิราศเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ร่ายเนี่ยเป็นบทเปิดส่วนใหญ่จะเป็นกาบห่อโคลงหรือว่าโคลงอะไรพวกนี้จะใช้ร่ายเป็นบทเปิดนะคะจะใช้ร่ายเป็นบทเปิดเปิดเนี่ยมาเพื่ออะไรเพื่อสรรเสริญนักเรียน เพื่อสรรเสริญนะคะสรรเสริญใครบ้าง สรรเสริญ1คิงพระเจ้าแผ่นดิน2อะไรของครูเนี่ย2สรรเสริญกราบไหว้มากกว่าเทพเทวดา แล้วก็3ชม ความเจริญของบ้านเมือง ในยุคนั้นนะคะ ของบ้านเมืองในยุคนั้นนะลูกนะแล้วก็ตัวโคลงสี่สุภาพเนี่ยเมื่อจบร่ายเนี่ยเมื่อจบร่ายเสร็จปุ๊บตอนจบของร่ายอะค่ะจะต้องเป็นโคลงสองสุภาพเสมอนะคะจบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอเรามาดูลักษณะคำประพันธ์ของนิราศนรินทร์คำโคลงมี2ประเภทใช่ไหมคะก็มีร่ายสุภาพแล้วก็โคลงสี่สุภาพร่ายสุภาพคืออะไรร่ายสุภาพเนี่ย มันต้องแต่งให้เป็นวรรคนักเรียน มันต้องแต่งให้เป็นวรรคนะคะวรรคละถ้าสมมติตามฉันทลักษณ์ที่ปรากฏก็วรรคละประมาณ5คำแต่ด้วยความที่วรรณคดีเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงเนี่ยไม่เคร่งเรื่องฉันทลักษณ์ ไม่เคร่ง เรื่อง ฉันทลักษณ์ไม่เคร่งเลยค่ะนักเรียน ไม่เคร่งเรื่องฉันทลักษณ์ครูดอกจันไว้ด้วย ไม่เคร่งเรื่องฉันทลักษณ์นะคะร่ายสุภาพเนี่ยในวรรณคดีเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี5คำก็ได้ มี4คำก็ได้5คำก็ได้หรืออาจจะมี6คำก็ได้ หรืออาจจะมี6คำก็ได้นะคะ อาจจะมี6คำก็ได้จะน้อยกว่า5ก็ได้มากกว่า5ก็ได้แต่3คำไม่เอานะ7คำอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอานะก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 4-6 คำนะคะแต่ถ้าเคร่งจริงๆก็จะมีประมาณ5คำนะคะในวรรคนั้น แต่ก็จะแต่งให้ยาวกี่วรรคก็ได้ ยาวกี่วรรคก็ได้แต่ว่า3วรรคสุดท้ายเดี๋ยวครูเขียนให้เขียนไว้ตรงนี้นะคะ3วรรคสุดท้าย3วรรคสุดท้ายก่อนจะจบนะคะก่อนจะจบร่ายนะคะก่อนจะจบร่ายจะต้องจบด้วย โคลงสองสุภาพเสมอ ต้องจบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูการสัมผัสกัน สัมผัสของร่ายเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะเรามาดูโคลงสี่สุภาพก่อนโคลงสี่สุภาพเนี่ยจะมีทั้งสิ้น4วรรคนะคะเดี๋ยวครูวาดให้ดู1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2จะมีทั้งสิ้น4วรรคนะคะก็จะมีวรรคไหนบ้างก็จะมีวรรคสดับ วรรครอง วรรครับแล้วก็วรรคส่งอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงไหนบ้างวรรคสดับอยู่นี่ค่ะอันนี้คือวรรคสดับ อันนี้คือวรรครับ อันนี้คือวรรครอง แล้วก็อันนี้คือวรรคส่ง สดับรับรองส่งนะคะตัวสดับกับรองเนี่ยนักเรียนขาสดับกับรองเนี่ย จะมีวรรคละ5คำ1 2 3 4 5เห็นไหม1 2 3 4 5อันเนี้ยเขาเรียกว่าบทนะคะนักเรียนจำได้ไหมเรียกว่าบท อันนี้เรียกว่าวรรค เนี่ยอันนี้เรียกว่าวรรค1วรรค2วรรค3วรรค4วรรคนะคะอันนี้เรียกว่าบาท อันนี้เรียกว่าบาทนะคะ อันนี้เรียกว่าบาท1บท มี2บาท2บาท มี2วรรคเห็นไหม เห็นไหม มี2วรรคนะคะวรรคสดับกับวรรครองเนี่ยจะมี5คำมีวรรคละ5คำส่วนวรรครับกับวรรคส่งเนี่ยจะมีวรรคละ4ถึงsorry ค่ะจะมีวรรคละ2ถึง4คำ นะคะ2ถึง4คำนะคะอันนี้คือลักษณะของคำประพันธ์เรื่องนิราศนรินทร์นะคะมี2ชนิดเนาะมี2ชนิดก็จะมีร่ายสุภาพแล้วก็โคลงสี่สุภาพนะคะเรามาดูหน่อยฉันทลักษณ์ของร่ายสุภาพนักเรียนขานักเรียนเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม1วรรคอันนี้เขาเรียกว่า1วรรคนะ1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค 5 วรรค 6 วรรค ในบทหนึ่งอะค่ะ จะมีกี่วรรคก็ได้ จะมีกี่วรรค ก็ได้ จะมีกี่วรรคก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบแค่2วรรค ไม่จำเป็นจะต้องมี3วรรค 4วรรค จะมีเป็น10วรรคก็ได้ แต่ว่าจะต้องจบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอนะคะ จบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอ อ่ะเรามาดูการสัมผัสหน่อย เรามาดูการสัมผัสหน่อย คำสุดท้ายของวรรคหน้า นี่คือคำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายของวรรคหน้าจะมาสัมผัสกับคำที่1หรือ2หรือ3ของวรรคถัดไปก็ได้1หรือ2หรือ3ไม่ใช่ทุกคำนะคะ ไม่ใช่สัมผัส ทุกคำ ให้เลือกมา จะสัมผัสคำที่1ตัวนี้จะมาสัมผัสคำที่1หรือจะมาสัมผัสคำที่2หรือจะมาสัมผัสคำที่3เลือกเอา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ สมมุติว่าลงท้ายด้วยเสียง R อันนี้จะลงท้ายด้วยจามานาอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ สมมติอันนี้เป็นลงท้ายด้วยเสียงกา อ่ะ เป็นจา เป็นมา เป็นนา อย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะ หรือลงท้ายด้วยคำว่าการ แต่อันนี้จะเป็นคำว่าสาร จะเป็นคำว่ามาร จะเป็นคำว่าจาน อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ให้เลือกคำใดคำหนึ่ง สมมติอันนี้เป็นการ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นคำว่าหู อาจจะเป็นคำว่าแมว แล้วอันนี้ค่อยเป็นคำว่าสารก็ได้ เลือกมาคำใดคำหนึ่งนะคะ จะเอาสัมผัสคำใดคำหนึ่งเลือกมา ไม่เอาทุกคำนะคะ สัมผัสมันก็จะมีแค่นี้ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ คำสุดท้ายของวรรคหน้าของวรรคที่2ไปสัมผัสกับคำที่1หรือ2หรือ3ในวรรคถัดไป คำสุดท้ายของวรรคที่3จะไปสัมผัสกับคำที่1หรือ2หรือ3ในวรรคที่4เป็นต้นนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะจบร่ายนะคะ เสร็จปุ๊บ ก็จบด้วยโคลงสองสุภาพนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะว่า ฉันทลักษณ์ของนิราศนรินทร์นะคะ ไม่เคร่งครัดเท่าไหร่ ไม่เคร่งครัดนะคะ เรามาดูตัวอย่างหน่อยนักเรียนค่ะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ครูไฮไลท์ตัวที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสัมผัสให้ด้วยนะคะ มีกี่คำ สีสิทธิสารภพมี5คำ เห็นไหม เลอล่าลบล่มสวรรค์มี <coughs> 5คำเหมือนกันแต่ว่า6พยางค์ จันโลงโลกกว่ากว้างมี5คำ เห็นไหมคะ เห็นไหม1วรรคมีประมาณ 4-6 คำนะคะ ถ้าเคร่งครัดก็จะประมาณ5คำ แล้วเรามาดูสัมผัสของเขาเห็นไหมคะ คำสุดท้ายของวรรคหน้ามันไม่ได้สัมผัสกับคำที่1เลย ไม่ได้สัมผัสกับคำที่2เลย แต่ไปสัมผัสกับคำที่3 พอเขาเลือกคำที่3 เห็นไหม คำว่าหวันสัมผัสกับคำที่1ของวรรคถัดไปไม่ผิด อันนี้ก็คือถูกต้องเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าสัมผัสไอ้คำสุดท้ายของวรรคหน้าจะสัมผัสกับคำที่1ก็ได้ ในวรรคถัดไป สัมผัสกับคำที่2ในวรรคถัดไปก็ได้ หรือ3ก็ได้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหม เมน สัมผัสกับคำว่าเยน ฟ้า สัมผัสกับคำว่าจ้า จันสัมผัสกับคำว่าพัน แพ้วสัมผัสกับคำว่าแก้ว ก้าสัมผัสกับคำว่าฟ้า เห็นไหมคะ คำว่าแพ้วกับคำว่าอันนี้อ่านว่าทะแกล้วนะคะทะแกล้ว เห็นไหมสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอตอนนี้เป็นโคลงสองสุภาพนะคะ เป็นของโคลงสองสุภาพนะคะ จบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอเห็นไหมครูพูดมาให้ฟังอีกแล้วว่ามันไม่ทำไม มันไม่เคร่งฉันทลักษณ์นะคะไม่เคร่งครัดนะคะอันนี้คือตัวอย่างร่ายสุภาพนะคะตัวอย่างร่ายสุภาพเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยวันพฤหัสเหรอคาบหน้าเนี่ยเดี๋ยวครูเนี่ยจะมา พาแปล นะคะเดี๋ยวจะพามาแปลคำประพันธ์เนาะเรามาดูฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะวรรคหน้ามี5คำเห็นไหมคะวรรคสดับกับวรรครองมี5คำอันนี้คือบทหนึ่ง อันนี้คือบทที่1อันนี้คือบทที่2 1บทเรามาดู1บท1บทมีกี่บาท1บทมี2บาท แล้ว1บาทมีกี่วรรค1บาทมี2วรรคนี่ไง1บาทมี2วรรคนะคะอันนี้เรียกว่าวรรคนะลูกนะ เรียกว่าวรรคนะคะแต่ละวรรคไม่จำเป็นจะต้องคำเท่ากันดูฉันทลักษณ์ของเขาดีๆถ้าเป็นกลอนอะถ้าเป็นกลอนเนี่ยคำมันก็อาจจะเท่ากันแต่ว่าถ้าเป็นโคลงอะไรอย่างเงี้ยคำมันก็ไม่เท่ากันเห็นไหมคะวรรคสดับก็จะมี5คำ รับก็จะมี2ถึง4คำ วรรครองก็จะมี5คำ วรรคส่งก็จะมี2ถึง4คำเห็นไหม เห็นไหมคะอันนี้คือฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพนะคะฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพบังคับเอกโทค่ะ บังคับเสียงเอกเสียงโท บังคับเสียงเอกเสียงโทนะคะ พูดถึงบังคับเสียงเอกเสียงโทครูขอย้อนไปตรงร่ายหน่อยร่ายเนี่ยถ้าสมมติว่ามันจบด้วยเสียงเอกหรือเสียงโทเนี่ยตัวสัมผัสตรงนั้นก็ต้องเป็นเสียงเอกเสียงโทนะคะตัวสัมผัสตัวนั้นก็ต้องเป็นเสียงเอกเสียงโทอย่างคำว่าฟ้าเป็นเสียงโทกับคำว่าจ้าเห็นไหมคะเป็นโท อันนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะวรรณยุกต์ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่มีวรรณยุกต์คำว่าหวัดไม่มีวรรณยุกต์นี่ก็ไม่มีวรรณยุกต์ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ คำว่าแพ้วกับคำว่าแกล้วเห็นไหมคะเป็นเสียงโทคำว่ากล้ากับคำว่าฟ้าเห็นไหมคะเป็นเสียงโท เห็นไหมคะโคลงสองสุภาพถ้า มันจบมันตัวสัมผัสมันเป็นเสียงเอก สัมผัสถัดไปก็ต้องเป็นเสียงเอกถ้าเป็นเสียงโทสัมผัสถัดไปก็ต้องเป็นเสียงโทเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้คือการบังคับเหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพ โคลงสี่สุภาพเห็นไหมคะอ้าว teacher ขาทำไมอันเนี้ยมันเป็นเอกแล้วอันนี้มันไม่เป็นเอกอ่ะ นักเรียนลองผันดูแจกแจกแจกเป็นเสียงเอกนะคะก้านเป็นเสียงโทนะคะ อันนี้เป็นเสียงเอกอันนี้เป็นเสียงโทนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ มีกี่คำ 1 2 3 4 5 มี 5 คำ วรรคสดับมี 5 คำ 1 2 3 มี 3 คำ วรรครับเนี่ยก็จะมี 2 ถึง 4 คำ เพราะฉะนั้น 3 คำก็ไม่ผิด 3 คำก็ไม่ผิดนะคะ 3 คำก็ไม่ผิด นักเรียนก็อย่าลืมนะว่านิราศนรินทร์ไม่เคร่ง ครูย้ำอีกรอบหนึ่ง ไม่เคร่งครัดเรื่องฉันทลักษณ์ เรื่องฉันทลักษณ์ ไม่เคร่งครัดเรื่องฉันทลักษณ์นะคะเรามาดูการสัมผัสหน่อยคำว่ากรรม คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3และวรรคที่1ในบทถัดไป คำสุดท้ายของวรรคที่2อันนี้เรียกว่าวรรคที่2เนาะจะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3และวรรคที่1ในบทถัดไปเพราะอันนี้มันคนละบทกัน มันคนละบทกับตรงนี้ เห็นไหมคะมันก็จะอย่างเงี้ยเรื่อยๆเห็นไหมคำสุดท้าย จะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคถัดไปแล้วก็สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคถัดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอันนี้คือตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ก็จบเพียงเท่านี้อันนี้นักเรียนเอาไป short note นะคะยังเขียนอยู่ในหน้า short note เนาะ ยังเขียนอยู่ในหน้า short note แล้วก็เรามาทำ Hot O-NET กัน เรามาทำ Hot O-NET กัน นะคะ Hot O-NET ยังอยู่ในหน้า short note นะคะเดี๋ยวครูเฉลยให้เลยอ่ะมานิราศนรินทร์แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดเดียวกับเรื่องใดนักเรียนจำได้ไหมครูเคยบอกไว้ว่านิราศนรินทร์นะคะมีต้นแบบมีเค้าโครงมาจากเรื่องของอะไรก็คือเรื่องกำสวนศรีปราดนั่นเอง กำสวนศรีปราด อ๋อเดี๋ยวขอลบก่อน sorry ค่ะนักเรียนโครงกำสวนเขียนว่าโครงกำสวนกันดีกว่า โครง หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากำสวนศรีปราดนั่นเอง กำสวนศรีปราดนะคะนักเรียนอย่าลืมนะในนี้มีในข้อสอบนะคะอ่ะต่อมาข้อต่อไปนะคะโอเน็ตเนาะนักเรียนลอกโจทย์ลงไปด้วยนะนายนรินทร์ทิเบศเป็นบุคคลสำคัญร่วมกับกวีท่านใดนักเรียนขามาดูนะ ถามว่าบุคคลร่วมสมัยนั่นหมายความว่าเกิดในยุคเดียวกันเนาะ เกิดในยุคเดียวกันโอเคเกิดในยุคเดียวกันเราก็มาดูก่อนว่าใครเนี่ยเกิดในยุคไหนบ้างสุนทรภู่เกิดในสมัย ก่อนคนแรกต้องดูนรินทร์ทิเบศก่อนว่าเกิดในยุคไหนนะคะนรินทร์ทิเบศอยู่ในยุครัชกาลที่1สุนทรภู่เป็นกวีในสมัยรัชกาลที่2นะคะแล้วก็ ตายในสมัยรัชกาลที่3แต่นางเกิดสมัยรัชกาลที่1เห็นไหมแค่นี้เราก็ทำข้อสอบได้ละพระยาติสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูรรัชกาลที่2พระยาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพรัชกาลที่4นะคะแล้วก็ชิดบุรทัตรัชกาลที่6ข้อนี้ก็เลยต้องตอบกอไก่นะคะ อุ๊บทำไมมันไม่เป็นวงกลมให้ล่ะ กอไก่โอเค แล้วก็เดี๋ยวส่งสมุดด้วยนะคะเดี๋ยวส่งสมุดด้วยนะ อ่ะต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดหน่อยข้อที่1นะคะ นักเรียนก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะจำแพทเทิร์นของสมุดเราได้ไหมก็คือเขียนวันที่เต็มตึ๊กตึ๊กตึ๊กวันที่เท่าไหร่ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่อ่ะเมื่อวานวันอังคารที่14ใช่ไหมแล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดวันอังคาร เป็นปากกาสีน้ำเงินนะคะ ที่14เขียนเลขไทยให้ครูด้วยนะเดือนอะไรธันวาคมพุทธศักราช2564ขีดเส้นใต้ปิด และเขียนครั้งที่1ขีดเส้นใต้2เส้นแล้วค่อยเริ่มข้อที่1นะคะแล้วก็ลอกโจทย์ตึ๊ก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 แล้วก็เขียนตอบตอบนับลงมา1 2แล้วก็ขีดเส้นใต้บรรทัดที่3ข้อที่1เนี่ยครูจะให้นักเรียนตอบเองไปหาคำตอบเองนะคะไปหาคำตอบเองตอบแบบกับจากความเข้าใจของนักเรียนนะไม่เอาความเข้าใจของเพื่อนนะคะลองไปตอบเองดูนะว่านิราศคืออะไรครูจะได้รู้ว่าเฮ้ยนักเรียนเข้าใจสิ่งที่ครูสอนจริงหรือเปล่า ตัวนิราศเนี่ยนักเรียนเข้าใจว่าแบบไหนจะได้ทราบนะคะเอาความคิดของตัวเองนะ เรามาดูข้อที่2หน่อย อันนี้ไปทำเองนะคะทำเองเว้นไว้เว้นคำตอบไว้2บรรทัดเว้นตอบ2บรรทัด เรามาดูข้อที่2การแต่งคำประพันธ์ประเภทนิราศกวีมักให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากที่สุดจำได้ไหมคะ จำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่าครูเคยบอกอยู่นะจำได้ไหม จำได้ไหม นักเรียนบอกจำไม่ได้แล้วค่ะเชอร์ teacher เฉลยเถอะ teacher ไม่ต้องถามแล้วเชอร์เฉลยเถอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะเรามาดูนะคะ การแต่งนิราศ การแต่งนิราศเนี่ยกวี ให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากที่สุดนักเรียน ให้เวลาคิดหาคำตอบประมาณ 0.5 วินาที อ่ะคิดไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวครูเฉลยเลยเดี๋ยวครูเฉลยเลยกวีเนี่ยการแต่งคำประพันธ์ประเภทนิราศนะคะกวีมักให้ความสำคัญกับเรื่องการเน้นการพรรณนา เน้น เป็นปากกาสีน้ำเงินเนาะทำไมครูเขียนปากกาสีแดงล่ะขออนุญาตเปลี่ยนนะ เน้นการพรรณนา อันนี้ก็ประมาณ2บรรทัดแหละนักเรียน เน้น การ พรรณนา รสรัก และความอาลัยรัก อะไรเนี่ยอะไรอาวรณ์นะคะ อาลัยรักเนื่องจากว่านิราศแท้เนี่ย เขาจะเน้นการพรรณนาความเศร้าที่เกิดจากการพลัดพรากจากนางอันเป็นที่รักเป็นแก่นเรื่องนะคะ เขียนไปเลยดีกว่าเนื่องจาก นิราศแท้ เน้นการพรรณนา พรรณนา ความเศร้า มองเห็นไหม ไม่เห็นก็ซูมเอานะ <laughs> แล้วเล่นบอกฉันเลือกอะไรได้ไหม ความเศร้าที่เกิดจากการพลัดพราก จาก การ พลัดพราก เขียนคำว่าพลัดพรากเป็นไหมคะ พลัดพราก พลัดลอลิงนะคะ แล้วก็พรากรอเรือเนาะ จากความรักเป็นแก่น ถ้าเป็นในสมัย อยุธยาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นการพรรณนาลำพึงลำพันถึงนางอันเป็นที่รักนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนิราศในช่วงสมัย รัตนโกสินทร์ ประมาณรัชกาลที่3 รัชกาลที่4 5 6เนี่ย จะเน้นเรื่องการเดินทาง จะเน้นเรื่องการเดินทางนะคะ จะเน้นเรื่องการเดินทาง อ่ะ ต่อมาข้อที่3 จากการศึกษาเกี่ยวกับนิราศมีข้อสันนิษฐาน เกี่ยวกับที่มาของนิราศยังไง ข้อสันนิษฐานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมัน confirm นะว่ามันถูกต้องจริงหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่หลักฐานมันปรากฏมาแบบนี้ หลักฐานส่วนใหญ่มันบอกมาแบบนี้ เขาก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมานะคะ ตั้งโดยใคร ตั้งโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ก็สันนิษฐานเกี่ยวกับนิราศไว้ว่า เพราะว่ากวีเนี่ยต้องเดินทาง เขียนไว้ก่อน เนื่องจาก กวี ต้อง เดินทาง ซึ่งการเดินทางในสมัยก่อนเนาะ การเดินทางในสมัยก่อนเป็นยังไง ใช้ระยะเวลายาวนาน เดินทางใน สมัย ก่อน ใช้ระยะเวลายาวนาน ยาวนาน กวีเนี่ยก็เลยต้องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ กวีจึง ต้องการ ใช้ เวลาว่าง อ้าว เขียนว่าใช้สิ เขียนว่าในอะไรล่ะ ใช้ เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ต้องการแสดงฝีไม้ลายมือของตัวเองด้วยนะคะ พร้อมกับต้องการบอกเล่าเส้นทางต่างๆ ก็เลยฉันเขียนขึ้นมาดีกว่า โดยให้อะไรเป็นสื่อกลางในการพรรณนา ก็คือโดยให้ธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่กวีพบเห็นเนี่ยเป็นสื่อกลางในการพรรณนานะคะเรามาดูข้อที่4 เพราะเหตุใดประวัติผู้แต่งเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงจึงไม่มีความชัดเจนมากเท่าไหร่ ตัวนี้มันเป็นการสะท้อนค่านิยมของไทยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากกวีไทยในสมัยก่อนเขียนเลยจ้า เนื่องจาก กวี ไทย ใน สมัย ก่อน มักมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ มัก มีความ อ่อนน้อม ถ่อมตนเสมอ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ค่อย นิยมระบุชื่อผู้แต่งถ้าไม่ใช่กวีที่มียศสูงๆเช่นพระมหากษัตริย์หรือว่าเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อย ระบุเท่าไหร่หรือถ้าไม่ใช่กวีที่มีชื่อเสียงที่มีฝีมือเยอะๆเขาก็จะไม่ค่อยระบุเท่าไหร่เพราะว่าตัวนรินทร์ทิเบศเองเนี่ยเขาก็มีงานเขียนแค่2เรื่องตามหลักฐานที่ปรากฏเนาะก็คือเรื่องอะไรนะ เรื่องโคลงเฉลิมพระเกียรติในหนังสือปฐมมาลานะคะแล้วก็เรื่องนิราศนรินทร์ก็มีอยู่แค่นี้เองก็เลยหาตัวได้ยากว่าเอ้าตกลงเรื่องนี้ใครเป็นคนแต่งเนี่ย ถึงไหนละถ่อมตนเสมอจึงไม่นิยม นักเรียนพูดไปด้วยเขียนไปด้วยได้ไหมอ่ะครูทำไม่ได้เลยอ่ะถ้าพูดไปด้วยเขียนไปด้วยคือเขียนผิดอ่ะ นามของตน ไว้ในบทประพันธ์ แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้อ่านนะเนาะเราก็อยากรู้ว่าเอ้าเรื่องนี้ใครเป็นผู้แต่งเนี่ยมันไม่ complete อะฉันไม่รู้แล้วฉันไม่ complete มันไม่บรรลุก็เลยต้องรู้เพื่อที่จะเอาไปศึกษางานเขียนของเขาต่อสมมุติว่า นักเรียนชอบเฮ้ยงานเขียนของนิราศนรินทร์มากเลยแล้วยังไงฉันจะต้องไปศึกษาต่อที่ไหนล่ะ ฉันต้องไปศึกษาต่อที่ไหนก็ทำการค้นคว้าใช่ไหมเกี่ยวกับประวัติผู้แต่งแต่มันไม่มีบอกไง แต่มันไม่มีบอกมันก็จะทำให้เราเฟลนะคะเห็นไหม ต่อมานิราศนรินทร์คำโคลงใช้ลักษณะคำประพันธ์ประเภทใดเพิ่งสอนไปเมื่อกี้ก็จะเป็นร่ายสุภาพ1บท แล้วก็เป็นโคลงสี่สุภาพ จำนวน143บทวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมีคำถามสามารถถามทิ้งไว้ได้ตลอดเลยทักมาถามส่วนตรงส่วนตัวได้ตลอดเลยนะคะ